สวัสดีค่ะ หนูชื่อเกรซนะคะ มาจากสีแดงค่ะ
เมื่อคืนทำกิจกรรมคอหอยคู่พิฆาตค่ะ
ซึ่งการโต้วาทีนี้ได้ใช้ความคิดวิจารณญาณและเหตุผลมาประกอบในการโต้ ก็มีกรรมการที่จะให้คะแนน ถ้าฝ่ายใดมีเหตุผลประกอบมากกว่าก็จะชนะไปอะค่ะ กิจกรรมนี้สนุกมากๆเลยอะค่ะ เกรซชอบกิจกรรมนี้เพราะว่ากิจกรรมนี้ทำให้รู้จักการใช้หลักการคิดและเหตุผล ทำให้เป็นการฝึกในการที่จะรู้จักหาเหตุผลมาโต้แย้งกับอีกฝ่ายโดยที่ไม่ขัดกับหลักความจริงอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเดลต้านะครับ มาจากกลุ่มสีเขียวนะครับ วันนี้ครับผมมาค่าย cubic มาทำกิจกรรม Mega Project X นะครับ คนออกเป็นสองฝ่ายนะครับ คือฝ่ายลงทุนนะครับ แล้วก็ฝ่ายผู้รับเหมานะครับ ซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยครับจะต้องไปหาผู้รับเหมานะครับ ในการมาประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ตามที่โจทย์ได้กำหนดนะครับ ผมทำหน้าที่เป็นผู้รับเหมาครับ ผมได้ไปทำความรู้จักกับสีอื่นๆนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมช่วยกันประดิษฐ์ แล้วก็วางโครงแผนงานกับสีที่ผมทำการตกลงนะครับ แล้วก็แบ่งปันผลกันนะครับ โดยการวางแผนของกิจกรรมนี้นะครับ ผมวางแผนไว้ว่าผมนะครับจะไปคุยกับสีอื่นนะครับ ที่ผมรู้จักนะครับ แล้วผมก็จะทำการวางโครงการธุรกิจตามที่ตกลงกันก่อนหน้านี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกน้องโกโก้ค่ะ มาจากสีฟ้า Cubic Quest ยี่สิบค่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแนวสืบสวนนะคะ ก็คือมีคนตายอยู่อยู่ในโรงแรม แล้วให้เราสืบหาว่าใครเป็นคนฆ่า ก็ไปกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปถามคนนู้นคนนี้ดูว่า มันใกล้เคียงกับที่คนตายตายไหม ชอบเพราะว่ามันเหมือนโคนันอะ <laughs> คือได้สอบสวนได้สังเกตอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนในสีก็นิสัยดีค่ะ คือเขาพูดคุยกันว่าจะแบ่งหน้าที่กันยังไง คือเราไปเป็นกลุ่ม ก็ในเรื่องนี้จะสมจริงมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีการพิสูจน์หลักฐาน มี การไปสอบสวนพวกพยานหนูชอบมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยมี กิจกรรมไหนที่หนูได้ทำแบบนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยูริจากสีแดงค่ะ ก็ชอบที่กิจกรรมแล้วก็พี่เลี้ยงพี่ staff เพราะว่าพี่ๆเขาใจดีก็เหมือนเพื่อนมากกว่าเป็นพี่ แล้วก็กิจกรรมสนุกมาก แล้วก็ให้แบบให้ความรู้เราไปแบบมันสอนให้เรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อยู่ในห้องเรียนหรือว่านั่งเรียนเครียดๆเราสามารถเรียนรู้เพราะว่าความสนุกไปได้เอ่อยิ่งสนุกบางทีไม่จำเป็นต้องสนุกไร้สาระ สนุกแบบมีสาระก็ได้ แล้วก็พวกพี่ staff ก็ ดูแลดีมาก บางทีเป็นอะไรก็บอกพี่เขาได้พี่ก็ดูแลดี แล้วก็มีมาถามตลอดเวลาว่าเป็นอะไรเป็นอะไรค่ะพิเศษก็ตรงที่ว่ามีกิจกรรมเยอะที่ที่อื่นไม่มีอะค่ะแบบที่อื่นจะแบบเครียดๆหน่อยแต่ที่นี่จะมีแต่กิจกรรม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 อะค่ะแล้วก็สนุกมาก แล้วก็พี่สันทีมสันทนาการอะก็สนุกมีแต่คนบอกว่าพี่เขาเล่นมุกแป๊กแต่ว่ามันก็สนุกนะคะขำตลกเพลงก็เต้นสนุกด้วยค่ะเพื่อนๆก็เพื่อนก็ดีมากค่ะ มีคนมาถามเลยว่าหนูกับเพื่อนเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าทำไมสนิทกันจังอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเพื่อนเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนกัน บางทีหนูเป็นอะไรเขาก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน ตอนที่จะจากกันมันก็แบบเหมือนเราจะไม่ถ้าเราคิดว่าเราไม่เจอกันอีกแล้วมันก็ใจหายอะค่ะ ส่วนคอนเสิร์ตนะคะ มันมันมากจริงค่ะ หนูตอนนั้นหนูเจ็บสะโพกอยู่แต่หนูนั่งบนนั่งบนเก้าอี้หนูก็กระโดดบนเก้าอี้นะคะแบบจนหนูกระโดดจนหนูหายเจ็บหนูก็ลุกมากระโดดกระโดดกระโดดต่อมันมากจริงๆค่ะแบบไม่เคยแบบกระโดดมันเท่านี้มาก่อน ที่ค่ายอื่นก็ไม่มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ที่นี่เป็นค่ายแรกที่มีคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่มันมากจริงๆค่ะ พี่เขาเล่นดนตรีเก่งด้วยแบบกีตาร์โอ้โหลีดมันค่ะ